บ่ได้ใส่หยังใส่หม้อนี่แหละตำบักหุ่ง
กินแกงไก่ตั้งอาหาร
อืมเอ้ยบ่มาบ่มันหมดเด้อืม
แกงไก่ยังคือมีเจียวนะแกงไก่เสียบกหง
จางบ่
เอิ้นไม่เห็นคือแม่
อืม
เอิญคนคือแม่
อิหยัง
เอิญคือแม่เอิญนะ
อืม
เอิญคือมันนะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ
ถ่ายทอดสดอีกแล้วบ่
บ่แล้วมัน
ถ่ายคลิป
มันบ่ว่างเลยนะพวกนี้กับเกม
พอดีเขาทำธุรกิจจ้ะ
อืม
ธุรกิจใหญ่อะ
ไข่ไก่บ่อนอืมแกงไก่จำแจว
หายป้าบ่ไงปานนี้แล้ว
ไม่ย่นอีกเนาะจอดิน
ด่านด่านมีเบ้เนี่ย
ดะ
กินแกงไก่แซ่บ
ด่านเครื่องบินนะ
ใส่บัก ใส่บักใส่บักฮวง
น้อยเล่นบ้าง
อืมเขาเขาโหลดมาเดี๋ยวน้ำภาพมันบ่งาม
ทำไมไม่ถาม
ภาพมันขาวเพิด
ด่านมีลูกเบ้เอาเบ้ยิงย่นเนาะ
รีวิวกระติบข่าวพี่น้อง
ขอข่าว ขอข่าวนำในเด้อ
รีวิวกระติบข่าวเปิดไหมลุง
กินข้าวนำกันเด้อพี่น้องข้าวแรงแล้วนี่
มันจะอย่าไปมันจะอย่าไปบอกเขาเที่ยงได้
แกงไก่ อืมมันมืดมันต้องเขาคะเขาแรงแหละ
มันเที่ยงนะเขาเที่ยงอยู่
เดี๋ยวเขาจิงงแหละเลิกงานทุ่มหนึ่งเลิกงานทุ่มหนึ่งเนาะ
อืม
เขากะกลางเว้นเลิกงานทุ่มหนึ่งพี่น้องจ้าอืม
บ่มีเวลาดอกไปหาเที่ยวหาอิหยังโคโรนาโคโรนี่นะ
โอเค
ผู้นี้ก็บ่ว่างเลย แม้แต่กินข้าว
ถ้าเวลานี่ก็อยากนอนนะ
บ่ได้นอน
นอนกับบ่ขับอีก
อ้าวอภินันท์คือคือบ่เห็นไปทางไหนน่ะ
กำลังหิว
อภินันท์บ่ได้อาบน้ำพี่น้องบ่ได้เข้ากล่อง
อืม
ช่วงนี้ประหยัดน้ำ
นี่โอเค
อืมแม่
ปลาเด้อตอนคือยาวแท้อันผู้
ว่ากินหอมมาอื่นเด้อตอนนั้น
อืมมันจะเกรงใจได้ล่ะ
ว่าสิว่าสิย่างกันย่างกันยังเรือเมื่อวานว่าสิเฮ็ดแจ่วขม
แซ่บๆเป็นตาหิวข้าวบ่หมดมื้อบ่ได้กินข้าวพี่น้องเอ้ยบ่ว่าง
มื้อหนึ่งเฮ็ดเฮ็ดเวียก12ชั่วโมงเนาะ
อืมสิบสองบ่
12แหละอ้าวแต่ 7 7โมงอะ
ไปพักฮะ หาทุ่มหนึ่ง
เลิก7 โมงเข้า7โมงเลิก
บ่มีเวลาพักกินข้าวเที่ยงมันปิดไหมนะ
อืม
ปิดไหมกี่นาทีเลยบายบายแล้วแม่บอกก่อนปิดละ